อ้าวตัดเลยค่ะ ตอนนี้พ่อจะตัดก้านกล้วยทำม้าก้านกล้วยให้กัปตันนะคะกัปตันชอบไหมคะ เดี๋ยวทำให้พี่การ์ตูนกับน้องฟางด้วย นี่ตัดต้นกล้วยไปกล้วยหนูหนูพ่อทำอยู่อุ้ย
แล้วยังยังมัน
ทำม้าทำม้า
เอากันแล้ว
ทำไมหัวมันยาวจังเลยพี่การ์ตูน
เอาเอาเอา
ให้การ์ตูนกับน้องฟางด้วย
ไม่เชื่อ
ไหนไหนมาเอ้าผิดทางมาผิดทาง ไม่ใช่ ไม่ใช่อ้าวผิดทางเออทางนั้นแหละทางนั้นถูกแล้ว อ่าโอเค โอเค
ตูนตันทีวี
ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวม้าก้านกล้วยนะคะ
มาข้างกล้วยคือ
เอามากันกล้วยนะคะ วันนี้ ค่ะพ่อท่อนจุงตันทีวีวันนี้พ่อของเราได้ทำอะไรคะ
นี่ค่ะ ได้ทำม้าก้านกล้วยค่ะ
มาก้านกล้วยนะคะ ซึ่งเอามาจากก้านต้นกล้วยใช่ไหมคะ มาทำ
นี่ค่ะ
นี่เห็นไหมต้นกล้วยเนี่ยค่ะอ้าวน้องๆดูต้นกล้วย เห็นไหมคะ
นี่ค่ะต้นกล้วย
อันนี้ก้านมันนะคะ
กล้วยด้วย
นี่มีกล้วยแล้วของเราเป็นกล้วยด้วยแล้ว
มีกล้วยด้วย
มีกล้วยด้วยมีกล้วยด้วย มีกล้วยแล้วนะคะ น้องๆ
นี่ทุกคน
ดู นั้นก็มี
ค่ะ แล้วก็เอามาทำเป็นม้าก้านกล้วยอ้าวคนที่หนึ่งไหนลองขี่สิ
พี่กบก็พี่
กับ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 โอ้กับตันไปแล้วเอาแข่งกันแล้วน้องฟังตกหลังเพื่อนแล้วกับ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 เอากับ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 อ๋อชนทวดชนทวดมามาหลีกทางให้รถเร็วมาทวดมาแล้วแกบอกอ้าวแล้วม้าของทุกคนชื่ออะไรกันคะ
ของพี่การ์ตูนชื่อพลอยของน้องกัปตันชื่อบอดค่ะ
ฮะของพี่การ์ตูนชื่ออะไรนะมา
ชื่อพลอย
ชื่อพลอยน้องกัปตันมาชื่ออะไรลูก
บอด บอด
บอดของน้องฟางชื่ออะไรลูก
ชื่อเพชร
ชื่อเพชร อ๋อ มาเพชร มาอะไรนะ
มาพลอย
พลอย
พลอย
มาเพชรมาพลอย
เพชร
มาบอด
เธอบอด
นับ แล้วก็แข่งกันมาได้ ขี่มากับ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 โอ้โอ้มาเพชรมาพลอยไปกันแล้วมาเพชรมาพลอยเอามาเพชรมาพลอย
พี่กูพี่กัน
มาเพชรมาพลอย โอ้โหวิ่งกันใหญ่เลย เอาแข่งกันใครชนะ มาบอด มาบอดน้องกับตันชนะ
น้อง
โอ้โหเอาแข่งต่อนู่นพี่การ์ตูนไปนู่นแล้ว พี่การ์ตูนไปนู่นแล้ว เอาวิ่งมาวิ่งแล้ว ไปแล้วไปแล้วมาบอดเอา ไปแล้วเอามาเพชรมาพลอย มาเพชรมาพลอย มาเพชรคาวินคาวินมาแล้ว มาแล้ว โอ้มาบอดตกท้ายนะคะ เอาเราขี่ม้ากันเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยจังเลยกินหญ้าดีกว่ากินหญ้าดีกว่ากินหญ้า
เอาม้าม้าไปกินหญ้า เอาม้ากินหญ้าโอเคม้ากินหญ้า
โมหิวรถจัง
ว้าวไม้อยู่น้ำ
มามาบอดเป็นไงกินหญ้าอิ่มไหมยัง
มาอยู่น้ำจัง
เอามาหิวน้ำอีก
มาอยู่น้ำจัง
เอามาไปกินน้ำโอ้โห กินน้ำใหญ่เลย อันนี้มาดน้ำของเรานะคะ <laughs> พี่การ์ตูนน้องกับตันนกฟางพาน้ำมากินพาพาน้ำมากินมาว่าพามามากินน้ำ พาม้ามาดื่มน้ำโอเค
อิ่มแล้วอยากกินหญ้าอีก
เอา ม้าเพชรเสร็จแล้วม้าพลอยไปอีกเอาเอากินหญ้าไหนหญ้าไหนอุดมสมบูรณ์สิเอานี่หญ้านี้อุดมสมบูรณ์เอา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 กินเลยกินเลยกิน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 โอ้โหอุดมสมบูรณ์เลยหญ้า
อยากกินน้ำอีก ไปกันเถอะ
มาเนี่ยโอ้โห
เราต้องกินน้ำกันเถอะเพื่อน
รถมารถมาลูกรถมาครับ เอาไปกินน้ำอีกกินหญ้าแล้วต้องกินน้ำ
ๆ ต้องกินน้ำ
โอ้โห ม้านี้เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงง่ายจังเลยเนาะ
กินน้ำเสร็จแล้วไปวิ่งออกกำลังกายกันเถอะ
ไปกันเถอะ
อ๋อ กินหญ้ากินน้ำเสร็จแล้วก็ต้องพาม้า
นี่นี่เพชร
วิ่งออกกำลังกาย
นี่เพชรเรามาเล่นเรามาวิ่งออกกำลังกายกันไหมโอเค
ต้นหมดตัว โอเค
ไปกันเลย เดี๋ยวเราชวนบอร์ดก่อน
อ๋อมา
บอร์ดไปวิ่งออกกำลังกายกันไหม
ม้าเพชรม้าพลอยม้าบอดวิ่งออกกำลังกาย
บอร์ดวิ่ง บอร์ดม้าบอร์ดวิ่งออกกำลังกายกันไหม
โอเค
ไปเลยไปเราต้องควบขาและควบ
เตรียมพร้อม เอาวิ่งออกกำลังกายเลยครับ
ดู
เอาไปเลยฮิฮิกลับกลับฮิฮิกลับกลับฮิฮิกลับกลับเอาน้องควางมาเลยฮิฮิกลับกลับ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 อืมม้าแข็งแรงแล้วม้าแข็งแรงแล้ว
ดู ดู ดูต้องควบขานี่ หยุดก่อน อ่ะอ่ะ
ได้กินหญ้าได้กินน้ำโอ้ม้าแข็งแรงมากไปแล้วไปแล้วม้าแข็งแรงสุดๆ
หมาหมาสะบัดหาง
โอ้ม้าสะบัดหางด้วยม้าสะดีสะดิ้งมากเลย ได้กินน้ำแล้วก็กินหญ้าแล้ว
กินหญ้าดีกว่า
โอ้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 เอามากินหญ้าเปลี่ยนที่กินหญ้ามาเปลี่ยนที่กินหญ้าแล้ว
ก็ดีกว่า
อย่าออกไปนะน้องๆให้มากินหญ้านะ เอามากินหญ้าอยู่ตรงนี้ โอ้โหมาดีจังเลย
ยำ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 
อ่ากินหญ้ากินหญ้า
แม่ไปกินน้ำดีกว่า
เร็ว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 
ไปกินน้ำดีกว่ากินน้ำดีกว่า
เอาเร็ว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 
กินน้ำดีกว่า
เอาน้ำมาไปกินหญ้าน้ำอีกโอ้ยแม่ตามไม่ทันเลยโอ้โหมามาดีดมาก มาดีดมาก มาดีดมาก
ไปน้ำไหม
มาดีดมาก มาเพชรมาพลอยมาบดดีดมาก
ไปกันเถอะพ่อไปกินน้ำกันเถอะ
ไปกินน้ำอีกแล้วน้องๆไปกินน้ำอีกแล้ว ดีดมากมาสามตัวนี้ดีดมากม้าบอดโอ้ตัวสีแดงม้าเพชรตัวสีอะไรนั่นน่ะ คนไหนม้าเพชรอ๋อม้าเพชรตัวสีชมพูม้าพลอยตัวสีม่วง โอเค
ไปดีกว่า
ระวังรถด้วยนะม้าม้าจะวิ่งอ่ะมาดูรถด้วยนะม้าจะวิ่งอ่ะม้าจะวิ่งมาดูรถด้วย
ว่าไปกินหญ้าดีกว่า
โอ้กินน้ำก็ยังกระหายน้ำมากเลยเอาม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 าบอดมาเลย
กินน้ำอีก กินน้ำเสร็จแล้ว
เอากินน้ำเสร็จแล้วมาบอด
หิวหญ้าหิวหญ้าหิวหญ้ากินหญ้า
โอ้หิวหญ้าหิวหญ้าอีก เอากินหญ้าอีก
กูตกแล้ว ไปหาที่กินหญ้ากันดีกว่าตรงนี้ไม่สมบูรณ์
ครับครับครับโอ้โหไปไปไป
ไปตรงนู้นดีกว่า
เอ้าฝนตกแล้วมาเข้าบ้านฝนตกเข้าบ้าน
ไปเลย
โอ้โหฝนตกแล้วฝนตกแล้วเข้าบ้านกันแล้วมาวิ่งเข้าคอกแล้ว